เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับ ไปดูที่ไฟล์ที่ชื่อ Workshop Download นะครับ แล้วเมื่อเปิดมานะครับ เปิดไฟล์ครั้งแรกนะครับเขาจะถามเกี่ยวกับการเปิดไฟล์ครับเขาจะเหมือนกับว่าเป็นการ protect view นะครับ ถ้าเราไม่กด enable editing ตัวนี้มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ครับ เหมือนดูอย่างเดียวครับดูอย่างเดียว ให้คลิกที่ enable edit นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถทำการแก้ไขได้ละ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ไฮไลท์นะครับ จริงๆเรามาเรียนก็คือมาเป็นชั่วโมงสุดท้ายนี่นะครับ เป็นตัวที่เราเรียนคือเป็นการใช้ชุดคำสั่งในการบันทึกวิดีโอนะครับวิดีโอลงในตัว PowerPoint นะครับ เพื่อทำเป็นสื่อการสอนนะครับ หรือว่าอาจจะทำ Presentation ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวที่ผมทำ demo ไว้นะครับ
แผ่นดินไหวเกิดจากอะไร
อ๋อ
เว็บไซต์กรมทรัพยากรธรณีได้ระบุว่า แผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของพื้นดิน
เสียงมันอาจจะดูน่าสนใจไปนิดนึงนะครับเพราะว่าผมอัดตอน
อันเนื่องมาจากการปลดปล่อยพลังงานเพื่อปรับสมดุลของเปลือกโลกให้คงที่
ง่วง
ส่วนสาเหตุการเกิดแผ่นดินไหวนั้นมีสองสาเหตุใหญ่ได้แก่ 1. การกระทำของมนุษย์ อาทิ การทดลองระเบิดปรมาณู การกักน้ำในเขื่อน และแรงระเบิด ปัจจุบันประเทศไทยมีรอยเลื่อนที่มีพลังงาน 14 รอยเลื่อน พาดผ่าน 22 จังหวัดในประเทศไทย ขณะเกิดแผ่นดินไหวควรปฏิบัติตัวอย่างไร 1. ตั้งสติพยายามอย่าแตกตื่นตกใจ 2. หากอยู่ในห้องควรหลบอยู่ใต้โต๊ะ
น่า
โดยพยายามยึดให้มั่นคง
หลับนะครับเสียงผมเนี่ย
อย่าอยู่ใกล้หน้าต่างกระจกหรือสิ่งของที่แกว่งไกว 3. ไม่ควรใช้ลิฟต์ 4. ขณะขับรถให้รีบจอดรถด้วยความระมัดระวังเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
โอเค อันดับแรกนะครับ ให้ทุกท่านเปิดไฟล์ Workshop Download นะครับทำการเชื่อมนะครับทำการเชื่อมหูฟังกับตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราเช็คหูฟังกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อมาที่สำคัญคือ ปุ่ม Record เรายังไม่ขึ้นกันเลย มีวิธีการเปิดนะครับ สมมุติว่า ถ้าเป็นเวอร์ชัน365 ส่วนใหญ่อะไอตัว main menu ที่เป็นคำว่า Record มันจะขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็น 2019 เราอาจจะต้องไปเปิด การใช้งานนะครับ วิธีการเปิดฟังก์ชันหรือเปิดเมนูหรือเปิด เกี่ยวกับพวกคำสั่ง อื่นๆที่ไม่ได้ถูกแสดงตั้งแต่แรกในตัวโปรแกรมนะครับ วิธีการเปิดไปที่ไฟล์นะครับ กดที่ไฟล์แล้วคลิกที่ Option ครับ Option ตัวนี้ ก็จะมี PowerPoint Option ขึ้นมาละ เมนูที่เราจะเลือกให้มันโชว์นะครับ มันจะอยู่ที่ Customize นะครับ Ribbon ตัวนี้ สังเกตก็คือทางด้านขวามือครับ ทางด้านขวามือที่มีเครื่องหมายถูกอยู่อ่ะ เป็นเมนูที่ทำการเรียกใช้งานอยู่แล้ว สังเกตไหมครับ นะครับ พวกนี้ Home มีไหมครับ Insert มี Design มี Transition มี Animation Slide Show Review View ตัว Recording สังเกตปะครับ ยังไม่ถูกติ๊กถูก นะครับ ถ้าเราต้องการใช้คำสั่ง Recording นะครับ หรือการบันทึกวิดีโอบันทึกเสียงอะไรต่างๆนะครับ ให้ทุกท่านมาคลิกที่ เครื่องหมายถูกที่ Recording ตัวนี้ แล้วก็คลิกที่โอเค นะครับ สังเกตว่าตอนนี้เมนูที่เป็นไฮไลท์สำคัญที่เราเรียนกันนะขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทุกท่านไปกดที่ ช่องที่เป็น Recording ครับ คำสั่งแรกนะครับก็เป็นคำสั่งในการ Record นะครับ ส่วนคำสั่งที่ 2 ก็เป็นการ Screenshot Screenshot คืออะไรครับ แคปส่วนต่างๆของหน้าจอ นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือเป็น Screen Recording ก็คือเขาจะบันทึกหน้าจอทั้งหมดนะครับ จะไม่ใช่แค่สไลด์นะครับ จะบันทึกหน้าจอทั้งหมด นะครับ ในส่วนที่ถัดมานะครับ สังเกตว่าผมนำเมาส์ไปวาง เขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นบล็อกที่อธิบายเครื่องมือต่างๆให้นะครับสำหรับทุกๆโปรแกรมครับเขาจะมีตัว pop up ตัวนี้ขึ้นมาเราก็อ่านแล้วก็ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ในคำสั่งที่เราไม่เคยใช้งานนะครับ อย่างอันนี้ insert video insert audio อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ คำสั่งสุดท้ายก็จะเป็น export to video ก่อนที่จะไป recording นะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับลองเล่นนะครับ ลองเล่นสไลด์ สักหนึ่งรอบนะครับ กดที่สไลด์ที่ 1 แล้วก็ slide show ครับ เราลองคลิกเมาส์ไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ผมทำเขาเรียกว่าทำแอนิเมชันให้กับสไลด์แล้ว พร้อมที่จะบรรยายแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยายทีละหัวข้อหัวข้อนะครับ ค่อยๆคลิกนะครับค่อยๆคลิก นี่ครับ จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน6สไลด์นะครับ ซึ่งแต่ละสไลด์ผมทำแอนิเมชัน ไว้ให้หมดแล้วนะครับไม่ต้องไปใส่ละ เดี๋ยวจะได้ทำการอัดวิดีโอกันเลยนะครับ ลำดับที่ 3 นะครับ สังเกตได้ว่าเวลาเราเตรียมพวกสไลด์ที่เราจะทำการบันทึกสื่อการสอนอะไรพวกนี้ เราสามารถที่จะทำโน้ตเห็นไหมครับโน้ตที่อยู่ข้างล่างครับเป็นสคริปต์สั้นๆ เวลาเราบรรยายถ้าเราถนัดที่จะดูที่หน้าจอก็ได้นะครับ หรือเราถนัดที่จะปริ้นใส่กระดาษนะครับ แต่ว่าเวลาเราพลิกกระดาษอ่ะมันจะมีเสียง ฉะนั้นเวลาเราพลิกกระดาษอาจจะต้องพลิกเบาๆ แต่เดี๋ยวนี้ทุกท่านอาจจะมีแท็บเล็ตนะครับ อาจจะเลื่อนที่แท็บเล็ตดูสคริปต์ได้เวลาอัดนะครับ สไลด์ที่ 4 ก็จะเป็นในเรื่องของตัวอักษรแล้วก็มี movement อะไรนิดหน่อย บรรทัดที่ 5 นี่ที่ผมให้ทำเมื่อกี้ก็คือเป็น objective นะครับ จะขึ้นมาทีละหัวข้อบรรยายตาม อันนี้เป็น thank you อันนี้ก็เฟสปกติทั่วไป นะครับ อันนี้กำหนดให้ ทำงานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาลองอัด เป็นสไลด์สไลด์ก่อนนะครับ ไปที่ recording ครับ เปิดไฟล์ที่เป็นแผ่นดินไหวนะครับ เมนูแรกนะครับ เป็นเมนูที่ชื่อว่า recording slideshow ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวแรกคือเป็นการ record นะครับ สไลด์ที่เราเลือกนะครับสไลด์ที่เราเลือก อันนี้ก็เป็นการ record ต่อนะครับ ต่อจากสไลด์นะครับ อันนี้เป็นการเคลียร์เคลียร์คืออะไรครับ เป็นการลบนะครับ ลบ วิดีโอที่เราอัดเมื่อกี้นะครับ มันเคลียร์ได้ 2 แบบครับ เคลียร์ทุกสไลด์เลย สมมุติว่าเราอัดทั้งหมดอ่ะ6สไลด์นะครับ แล้วเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะเสียงมัน เบาไป ระดับเสียงเหมือนกับว่ามันมีอาจจะ มีเสียงรถเข้ามาช่วงเวลานั้นเสียงรถไฟ วิ่งมาแล้ว ขณะนั้นอะไรเงี้ยอาจจะเข้าไปแทรกนะครับ เพราะว่าเวลาเสียง พวกเสียงรบกวนพวกเนี้ย PowerPoint เขาไม่มีฟังก์ชันตัดให้อยู่แล้วนะครับ เราอาจจะ record ใหม่แล้วก็มาเคลียร์ all slide ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเคลียร์ สไลด์ที่เราเลือกก็ได้ แต่เวลาการเคลียร์เนี่ยมันก็มีวิธีแล้วก็เทคนิคนะครับ เดี๋ยวผมสอนค่อยๆสอนให้ ลำดับแรกนะครับ ให้ทุกท่านคลิกเข้าไปที่ Record Slide เลยครับ คลิกไปแบบไม่ต้องกดเลือกอะไรเลยนะครับ แล้วเราลองเลื่อนสไลด์นะครับ เลื่อนสไลด์ไปนะครับ เลื่อนสไลด์ดูเช็คก่อนนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เสียงของเราพร้อมหรือยังครับ เสียงเรายังไม่พร้อม ต้องเช็คนะครับ วิธีการคือเราไปคลิกที่เครื่องมือตัว setting ตัวนี้ครับ setting ที่เป็นตัวในเรื่องของเครื่องหมายลำโพงครับ สังเกตครับไมโครโฟนของเรา ทำงานหรือเปล่านะครับ ทีนี้ของผมไมโครโฟนนะ จะมีไมโครโฟนแยกอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็น USB ผมก็เลยเลือกตัวนี้นะครับ เพราะว่าเสียงจะเข้าไมโครโฟนที่ตั้งอยู่นะครับ สมมุติว่าเรามีกล้องเว็บแคมอีกหนึ่งตัว แล้วเราต้องการ select เลือกกล้องตัวนั้นนะเราก็มาเลือกตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นกล้องที่ ถูกบิวมาจาก All in One แล้วนะครับ คือกล้องตัวนี้โอเค ปึ๊บ โอเค อ๋อเหมือนกันแล้วครับ โทษทีครับ โอเคนะครับ เราเช็คสคริปต์ที่ครับ ผมพิมพ์ผิดบ้างหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนสคริปต์เราก็เปิดตัวPowerPoint ครับ escape ออกจากตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปแก้ที่สคริปต์ก็ได้ กด escape เลยก็ได้นะครับ ESC ครับที่อยู่มุมเวลาเราจะออกครับ วิธีการในการ บันทึกนะครับ ปุ่มสีแดงๆนะครับ ปุ่มสีแดงๆตัวนี้ เนี่ยครับ จะเป็นการกดเพื่อเริ่มในการบันทึกนะครับ เมื่อเรากดเสร็จนะครับ มันจะมีเหมือนเขาดาวให้เรานะครับ ประมาณ 3 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราเช็คความพร้อมก่อนนะครับ เมื่อ ทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ เราก็กดที่ Record ครับ เดี๋ยวดูตามตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับ มันจะมีเขาดาวมาให้นะครับ แผ่นดินไหวเกิดจากอะไร เกิดจากการสั่นสะเทือนของพื้นดิน อันเนื่องมาจากการปลดปล่อยพลังงาน เพื่อปรับสมดุลของเปลือกโลกให้คงที่ เมื่อเราอัดเสร็จเราก็กด stop แล้วถ้าเราต้องการฟังเสียง เรากด replay นะครับ
แผ่นดินไหวเกิดจากอะไร เกิดจากการสั่นสะเทือนของพื้นดินอันเนื่องมาจากการปลดปล่อยพลังงาน
ไม่ต่างกับเมื่อวาน
เพื่อปรับสมดุลของเปลือกโลกให้คงที่
เดี๋ยว สไลด์นี้เดี๋ยวให้ทุกท่านลองอัดนะครับ กด record แล้วก็พูดตามสคริปต์นะครับ พออัดเสร็จกด stop กด replay ฟัง โอเคครับ ทุกท่านครับ กด stop ครับ take หนึ่งไม่ผ่านครับ ไม่ผ่าน สมมุตินะครับ สมมติ <laughs> take หนึ่งเราไม่ผ่าน บอกเฮ้ย อ่านผิด <laughs> มันมีวิธีการเคลียร์นะครับ แล้วก็ record ใหม่นะครับ ไอ้เครื่องหมายกากบาทตัวนี้นะครับ เครื่องหมายกากบาทตัวนี้แหละ กดคลิกนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ไอ้ตอนกดกากบาทเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านใจเย็นๆกับมันนิดนึงนะครับ บางสไลด์มันโอเคมากๆเลย ถ้าเราไปคลิกเป็น clear recording all slide ตัวเนี้ย มันจะลบหมดเลยนะครับ <laughs> ทีเนี้ยงานบังเกิดแล้ว ต้องมันอาจจะ Ctrl Z ได้นะครับ ถ้าเราดวงเราดีนะครับโอเค แต่ว่าวิธีเนี้ยผมเมื่อกี้ผม record เฉพาะสไลด์นี้ ผมก็ clear recording on current slide เกิดอะไรขึ้นครับ มันจะหายไปแล้ว ไม่ต้องตกใจครับ มัน take 2ครับ มัน take 2เพราะว่าวิดีโอครับ หรือว่าเสียงที่เราอัดไปนะครับ มันจะไปปรากฏตามสไลด์ทีละสไลด์ของเรา มันก็เหมือนเป็นช็อตแต่ละช็อตนะครับ ทีนี้เราก็ตั้งสติ take 2นะครับ take 2นะครับ เมื่อเราพร้อมเราก็กด record นะครับ มันจะขึ้นหน้าขาวใช่ไหมครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ โอเคนะครับ มันก็มีเทคนิคอีกแบบหนึ่งคือ สมมุติว่าสไลด์นั้นน่ะเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราสมมุติว่าเราอัดไปแล้วเราจะ pause นะครับ หรือว่าเราหยุดบันทึก1 step ในสไลด์นะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการ record แบบ pause นะครับ pause ก็คือเรากด recording หนึ่งครั้งครับ สังเกตอะไรครับ สังเกตว่ามันจะมีเครื่องหมาย pause ขึ้นมาตัวนี้นะครับแล้วก็อัดพูดพูดนะครับ แล้วก็บรรยายนะครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บ มันก็จะ pause สไลด์นั้นนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จเพราะเรายังไม่กด stop นะครับ ถ้าเราต้องการอัดต่อทำอย่างไรครับ สังเกตได้ว่าเมาส์ไป over มันจะมีบอกว่า resume to recording นะครับนี่ก็เป็นการอัดต่อนะครับ เมื่อเราทำการอัดเสร็จ อันนี้ผมปิดกล้องนะครับ ไม่ต้องตกใจ ตัวนี้ผมปิดกล้องอยู่นะครับแล้วกด stop ตัวนี้สังเกตอะไรครับ สังเกตว่าวิดีโอตัวนี้จะขึ้นมานะครับวิดีโอตัวนี้จะขึ้นมา กด replay ดูนะครับ มันก็จะมี
มันจะขึ้นหน้าขาวใช่ไหมครับ
สอง
คลิกหนึ่งครั้งครับ
จอ นี่ครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอช่วงแรกๆที่เปิดกล้องไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการ อัด ทีละครึ่งทีละครึ่งก็ได้ครับ อย่างเช่นถ้าสคริปต์ยาวเราก็อัดทีละครึ่งได้ตัวนี้ นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา อ่านผิดค่อนข้างเยอะ เราทำอะไรครับ เราก็มาเคลียร์นะครับเราก็มาเคลียร์ นะครับเราก็มาเคลียร์ตัว recording on current slide นะครับ แต่ถ้าต้องการ อัดใหม่ทั้งหมดเราก็มาออกสไลด์ตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับ สไลด์แรกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เรามีสไลด์แก้ตัวอีกเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ที่2นะครับ สไลด์ที่2นะครับ อันนี้ผม เปิดกล้องนะครับ เปิดกล้อง ตัววิดีโอพวกนี้มันมาขยับทีหลังได้นะครับ ขยับทีหลังได้ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเราต้องการ record หน้าเราด้วยนะครับ เราก็เปิดไว้นะครับ เปิดโน้ตมาดูนะครับ เปิดโน้ตมาดู ตัวเล็กไปแล้วก็ขยายสักนิดนึงนะครับ ทีเนี้ยขยายใหญ่เกินก็จะล้นนะครับเวอร์ชันนี้ ครับ เอาละครับ โอเค เมื่อเราพร้อมนะครับ เราก็กด recording ครับ นับถอยหลังครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะโชว์เป็น step นะครับ แล้วก็บรรยายหัวข้อที่1นะครับ การสาเหตุเกิดมาจากการกระทำของมนุษย์เช่น ระเบิดปรมาณู การกักเก็บน้ำในเขื่อนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาข้อที่2ครับ การเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อันเนื่องมาจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนะครับ ไม่เป็นไรครับ ต่อไปสไลด์ต่อไปครับ ตัวนี้ผมจะ เพิ่มลูกเล่นเข้ามานะครับ สังเกตได้ว่า ด้านล่างนะครับ จะมีชุดเครื่องมือนะครับ ที่เป็นพวกปากกานะครับ ปากกาแล้วก็ไฮไลท์ นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะครับ เนี่ยใช้ปากกาพวกนี้ ในการ บรรยายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็น เครื่องไหนที่เป็นทัชสกรีนสามารถเขียนจอได้ ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆคือ เวลาเรา record นะครับเวลาเรา record เราเริ่ม record นะครับ เมื่อเราบรรยายไปนะครับ เราก็คลิก รอยเลื่อนประเทศไทยมีทั้งหมด 24 รอยเลื่อนนะครับโดยรอยเลื่อนตัวนี้จะพาดผ่านณส่วน เหนือก็คือส่วนนี้นะครับส่วนภาคตะวันออกนะครับแถวอีสานก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับแล้วก็ภาคใต้ก็จะมีรอยเลื่อนอยู่ณตรงนี้นะครับ แล้วก็ ในประเทศไทยนะครับก็จะมีอยู่ 22 จังหวัดนะครับที่มีรอยเลื่อนนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นลูกเล่นอีกแบบนะครับลูกเล่นอีกแบบ ลอง เพดูนะครับ
เมื่อเราบรรยายไปนะครับ เราก็คลิก รอยเลื่อนประเทศไทยมีทั้งหมด 24 รอยเลื่อนนะครับโดยรอยเลื่อนตัวนี้จะพาดผ่านณส่วน
เห็นไหมครับมันจะมีเส้นด้วย
เหนือก็คือส่วนนี้นะครับส่วนภาคตะวันออกนะครับแถวอีสานก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับ
อันนี้ก็ จะเป็นเทคนิคนะครับเหมือนที่เราสอนนะครับในห้อง
แล้วก็ภาคใต้ก็จะมีรอยเลื่อนอยู่ณตรงนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือที่เหมือนเป็น Presentation นะครับ เหมือนเราสอนนะครับ feel สอนแล้วก็มีการบรรยายนะครับแล้วก็มีการไฮไลท์นะครับแต่ละจุดต่างๆได้นะครับ จะเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ PowerPoint มีมาให้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่เป็นทีละข้อทีละข้อนะครับ จะคล้ายๆกับที่เราทำตัว Objective ครับที่เราอธิบายแต่ละหัวข้อ นะครับ โอเคนะครับ พร้อมแล้วก็กด Recording ครับ 3 2 1 ขณะเกิดแผ่นดินไหวควรปฏิบัติตัวอย่างไร 1. ตั้งสติพยายามอย่าแตกตื่นตกใจ 2. ควรรีบหลบอยู่ใต้โต๊ะโดยพยายามยึดให้มั่นคงอย่าอยู่ใกล้หน้าต่าง 3. ไม่ควรใช้ลิฟต์ 4. ขณะขับรถให้รีบจอดรถด้วยความระมัดระวังเพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เรียบร้อย ลองกดรีเพย์ดูนะครับ
ขณะเกิดแผ่นดินไหวควรปฏิบัติตัวอย่างไร 1. ตั้งสติพยายามอย่าแตกตื่นตกใจ 2. ควรรีบหลบอยู่ใต้โต๊ะโดยพยายามยึดให้มั่นคงอย่าอยู่ใกล้หน้าต่าง 3. ไม่ควรใช้ลิฟต์ 4. ขณะขับรถให้รีบจอดรถด้วยความระมัดระวัง
โอเคนะครับ อันนี้เป็น เป็นเทคนิคในการอัดทีละสไลด์สไลด์นะครับ สมมุติว่าในบางกรณีที่เราต้องการอัดเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ คือว่าเราต้องการอัดสมมุติอันนี้นี่ผม demo ดูกันนะ สมมุติว่าผมอัด ค่อยๆอัดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นสไลด์ที่1นะครับ ในเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ สมมุติว่าผมไปสไลด์ที่2นะครับ แล้วผมไม่กด pause นะครับ มันก็ทำไงครับ เขาก็จะ record ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวเป็นสไลด์ที่เนื้อหาที่2นะครับ จะมีการเกิดอยู่ 2 รูปแบบนะครับ แล้วก็ในรอยเลื่อนของประเทศไทยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 14 จุดนะครับ 22 จังหวัดนะครับ ในเรื่องของ การทำตัวอย่างไรนะครับ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ก็จะมีข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 และข้อที่ 4 นะครับแล้วผมก็ ไป คลิกที่สไลด์สุดท้ายแล้วไปกด stop นะครับ เดี๋ยวรอมันบันทึกนิดนึงนะครับ เวลาเรากด preview ดูนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาต play ให้ดูนะครับ สไลด์ที่ 1 เรายังไม่เริ่มนะครับ
สไลด์ที่1นะครับในเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ สมมติว่าผมไปสไลด์ที่2นะครับแล้ว กด pause นะครับ มันก็ทำไงครับเขาก็จะ record ต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวเป็นสไลด์ที่เนื้อหาที่2นะครับ
เห็นไหมครับ
จะมีการเกิดอยู่ 2 รูปแบบ
อันนี้เป็นการกด
แล้วก็ในรอยเลื่อนของประเทศไทยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 14 จุดนะครับ
Record ต่อเนื่องนะครับ
22 จังหวัดนะครับ ในเรื่องของ การทำตัวอย่างไรนะครับ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะครับก็จะมีข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 และข้อที่ 4 นะครับ คลิกที่สไลด์
โอเค สมมติว่าเราอัดเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราต้องการแก้ไขตัวอักษร ในสไลด์ ถามว่าทำได้ไหมนะครับ ทำได้นะครับทำได้ ก็คือเราต้องออกจากตัว Record ตัวนี้ก่อนนะครับ กดที่ Escape ครับ Escape
กด pause นะครับ มันก็
เห็นอะไรไหมครับ วิดีโอครับวิดีโอ ที่โชว์ในแต่ละสไลด์ที่ผมอัดแบบต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะขึ้น
แล้วก็ในรอยเลื่อนของประเทศไทยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 14 จุดนะครับ
เห็นไหมครับ เขาจะทำการเหมือนกับว่าถ้า เราเริ่ม record ที่สไลด์ที่2ครับ วิดีโอมันก็จะถูก insert มาที่สไลด์ที่ 2 อัตโนมัติ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการ edit ที่แค่สไลด์นี้ทำอย่างไรครับ เราก็ไปคลิกอะไรครับ แล้วก็ไปเคลียร์แล้วก็ เคลียร์แล้วก็เลือกที่ ตัว current slide ตัวนี้นะครับ current slide ตัวนี้ เห็นไหมครับ ก็จะหายไป สังเกตว่าวิดีโอสไลด์อื่นยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ใช่ไหมครับยังอยู่ เพราะว่าเราเคลียร์ทีละสไลด์แล้วเราก็ไปเริ่มอัดใหม่ แค่นั้นนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ Ctrl Z กลับมาได้นะครับ Ctrl Z กลับมาได้ ก็จะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งคือวิดีโอครับ เราสามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งได้ไหม นะครับเนี่ยครับ สมมุติว่าวิดีโอมันบังเนื้อหาอยู่ แล้วก็มันเลื่อนที่หลัง ย่อขยาย นะครับ ย่อขยายได้ นะครับ แล้วถ้าหน้านี้ไม่เอาวิดีโอทำงานอย่างไรครับ มีวิธีครับ ลากหลบเลยครับ <laughs> ลากมาอย่างนี้เลย <laughs> เอาไว้ด้านข้างก็ได้ครับ เพราะว่าเวลามัน render ไปครับ เขาก็จะ render เฉพาะ stage นะครับ รูปภาพพวกนี้ วิดีโอก็จะไม่ปรากฏ นะครับ ตอนนี้ สมมติว่าสไลด์เนี้ย ผมขยับวิดีโอ ไว้ตรงนี้ นะครับ สไลด์นี้ยังคงเดิมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ลอง preview ดูนะครับ
สไลด์ที่1นะครับในเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ สมมติว่าผมไปสไลด์ที่2นะครับ แล้วผม กด pause นะครับ มันก็ทำไงครับเขาก็จะ record ต่อไป
อันนี้ผมไม่ได้คลิกนะครับ มันจะ
เรื่อยๆนะครับ
auto run ไปตาม timing คือตามเวลาที่เราอัด
นี่เป็นสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวเป็นสไลด์ที่
อันนี้ผมไม่ได้คลิกอะไรนะครับ
เนื้อหาที่2นะครับ จะมีการเกิดอยู่ 2 รูปแบบ แล้วก็ในรอยเลื่อนของประเทศไทยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 14 จุดนะครับ 22 จังหวัดนะครับ ในเรื่องของ การทำตัวอย่างไรนะครับ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะครับก็จะมีข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 และข้อที่ 4 นะครับ คลิกที่สไลด์สุดท้ายแล้วกด stop
โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ ง่ายๆนะครับในการ record นะครับ วิดีโอนะครับ เข้าไปในตัวสไลด์สื่อการสอนนะครับ หรือว่าสื่อต่างๆ สมมุติว่าเราทำพวก สื่อที่ทำเกี่ยวกับโปรโมท ทำเป็นแบบ motion graphic มาแล้วใส่เสียงแล้วก็ใส่เสียงบรรยายก็จะใช้เทคนิคส่วนนี้ช่วยได้นะครับ ถ้าเราทำการ มาอัดที่ ตัว PowerPoint นะครับ